1 คลิป 1 คำถาม กับปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ ดูแลโดยแอดมิน จาก Facebook กลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้การทำปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้ ซึ่งดูแลโดยอาจารย์ธีรพงศ์สว่างปัญญางกูล คลิปนี้จะมีคำถามว่าอะไรไปติดตามกันนะคะ คลิปนี้มีคำถามว่า ปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ ใช้อะไรบ้าง ถ้าเราต้องการที่จะทำปุ๋ยหมักแบบนี้ คำตอบก็คือว่าเราใช้ง่ายๆค่ะ คือวัตถุดิบที่มาจากของเสียทางเกษตร มาผสมร่วมกับมูลสัตว์ แล้วก็น้ำ แล้วก็หมักในระยะเวลา 2 เดือน ก็จะได้ปุ๋ยหมัก ของเสียจากเกษตรกรรมที่สามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักได้ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ เน้นให้หาง่าย หาสะดวก หาได้ในพื้นที่ ตั้งแต่ใบไม้ อันนี้เป็นใบไม้ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้สด ใบไม้แห้ง ยกเว้นอย่างเดียวใบไม้ที่เป็นโรค ถ้าเรารู้เราก็ไม่ควรเอามาลงค่ะ แล้วก็เปลือกทุเรียน ฟาง ข้าวนะคะ แล้วก็พวกหญ้าวัชพืช แทนที่เราพวกนี้แทนที่เราจะไปเผาหรือว่าฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เราก็เอาสามารถเอามาเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยได้นะคะ เศษผัก เปลือกผลไม้นะคะ เศษอาหาร พวกนี้เอามาเป็น ตัวผสมผสานที่อยู่ในกองปุ๋ยได้เลยค่ะ ดอกไม้สดที่ได้มาจาก ไปบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ หรือเป็นพวกงานรับปริญญานะคะ ก็เอามาเป็น วัตถุดิบในกองปุ๋ยได้นะคะ และหรือซังข้าวโพดค่ะ ที่กองเป็นภูเขาที่เขาแกะเอาเมล็ดไปทำประโยชน์แล้ว เหลือเปลือกเหลือแกนนะคะ ก็เอามาทำ เป็น ตัววัตถุดิบในการหมักปุ๋ยได้ จะเห็นว่าของเสียจากเกษตรกรรมนะคะ มันมีเยอะแยะที่ยังไม่ได้กล่าวถึงก็ยังมีอีกมากมายนะคะ พวกนี้สามารถที่จะย่อยเป็นอินทรีย์วัตถุได้หมดเลย มูลสัตว์ที่ใช้จะสามารถใช้มูลสัตว์อะไรได้บ้าง ก็เริ่มได้ตั้งแต่ขี้วัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัวนม วัวเนื้อ วัวไล่ทุ่งใช้ได้หมดนะคะ ขี้ไก่ก็เช่นกันจะเป็นขี้ไก่ไข่ ขี้ไก่เนื้อ หรือว่าขี้ไก่แกลบก็ใช้ได้ นะคะ ขี้แพะ นะคะ ขี้ม้า ขี้ช้าง ทุกอย่างใช้ได้หมด รวมไปถึงขี้น้องหมา อึน้องหมา อึน้องแมวด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอึน้องหมา อึน้องแมวเนี้ยเราจะต้องเอาไปเป็นเขาเรียกนะ ส่วนเสริมนะคะ แต่ว่าตัวหลักจะต้องเป็นพวกขี้วัว ขี้ไก่ ขี้ม้า ขี้ช้าง ขี้แพะ ที่มันมีมวลเยอะกว่า เพราะว่าอึน้องหมา อึน้องแมวอะค่ะ เขาจะมีหนึ่งปริมาณน้อยแล้วก็จะมีกลิ่น เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดไม่ให้กลิ่น รบกวนขี้วัวดีที่สุดค่ะ ไว้ข้างบนแล้วก็เอาอึน้องหมาน้องแมวแทรกเอาไว้ตรงกลางค่ะ น้ำอะไรที่จะนำมาลดกองปุ๋ยหมักได้ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ น้ำอะไรที่ใช้รดพืชผักได้ ก็สามารถนำน้ำนั้นมารดกองปุ๋ยได้ ตั้งแต่น้ำฝน น้ำประปา น้ำบ่อ น้ำคลอง ใช้ได้หมดค่ะ แอดมินได้ตอบคำถามให้แล้วนะคะ ถ้าหากท่านใดยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอื่นใด สามารถพิมพ์คำถามไว้ที่ใต้คลิปค่ะ และเดี๋ยวแอดมินจะนำมาตอบให้ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ